ค่ะ อันนี้เป็นการทำแบบรวดเร็วทันใจและให้มันทันใช้นะคะ อันนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งฝึกทำแผนครั้งแรกนะคะ อันนี้บรรยายลักษณะกรณีของคนที่เคยทำแผน 4 ปีมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรามาปรับตัวทำเป็น 5 ปีนะคะ เราก็จะลบคำว่า 4 ปีออกนะคะ 64 ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น 65 นะคะ มาจับเวลานะว่าเราใช้เวลากี่นาทีนะคะ 1 คลิปของคุณหมีไม่เกิน 10 นาทีนะ ดูซิจะทำเสร็จไหมเอ่ย แก้คำผิดอีก อันนี้คือแผน 4 ปีหน้าตาของเราเมื่อปีที่ผ่านมาตามว1316 มีแค่ 3 หัวข้อเนาะ วิสัยทัศน์พันธกิจนะคะ ทีนี้เรามาดูไฟล์แผน 5 ปีค่ะ ฟอร์มเปล่าจากกรมนะ เปิดแผน 5 ปีมาค่ะ หน้าตาเป็นไงคะ เขามีมาตรฐานเพิ่มมาค่ะ มีหลักสูตรเพิ่มมาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ดังนั้นตอนนี้เราต้องเปิดมาตรฐานก่อน แนะนำให้ไปเปิดตัวอย่างแผนนะคะ ตัวอย่างแผน แล้วไปที่แผน 5 ปีนะคะ ซึ่งมีศูนย์เด็กเล็กที่เขาทำไว้แล้วนะคะ เราก็ขออนุญาตคัดลอกค่ะ ตรงว่ามาตรฐานมาเลยนะคะ คัดลอกแบบนี้นะ เพราะว่ามาตรฐานศูนย์เด็กเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้วทั่วประเทศนะคะ เราก็ก๊อปหัวข้อเขาเนี่ยมาวาง ได้ละหัวข้อ 1.3 นะคะ หมดไหมยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ มาตรฐานมีเยอะนะคะ มาตรฐานที่ 2 มาตรฐานที่ 3 เป็นมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะคะ ศูนย์เด็กเล็กทั่วประเทศใช้เหมือนกันอยู่แล้วนะ ปึ๊บ 2 หน้าไม่พอ เลยมาหน้าที่ 3 แล้ว ต่อไปเราไปดูฟอร์มเปล่ามีอะไรอีก เราจะใช้อยู่ 3 ฟอร์มดูคู่กันไปนะ ต่อไปเป็นหัวข้อเป็นหลักสูตรค่ะนะคะ หลักสูตร ขออนุญาตก๊อปจากศูนย์นี้มาได้เลย แล้วก็แก้ไขเอานะ แก้ไขเอานะ คุณหมีก๊อปเฉพาะหลักสูตรมานะคะ แบบนี้นะ เปิดแผนของน้องแรดมาก่อน แบบนี้นะคะ หลักสูตรนะคะ สถานศึกษา คุณหมีขอใช้เป็นคำตรงๆกับเรานิดหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันคุ้นหูนะคะ หลักสูตร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ มีชื่อศูนย์เขาอยู่ด้วยนะก็คือเราพูดถึงกลางๆนะคะ ว่าหลักสูตรของศูนย์เด็กเรานั้น เราทำไว้กี่ช่วงอายุนะคะ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ คัดลอกกันไม่ได้นะคะ ดู บางที่มีเด็ก 2 ถึง 5 บางที่มีแค่ 2 บางที่มีแค่ 2 กับ 3 อย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็ใส่ตามข้อมูลจริงของเรานะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงได้นะ หลักสูตร 60 นี่โอเค เราอ้างมาเหมือนกันค่ะ แต่ของคุณหมีตอนนี้ นี่คุณมีทำแผนของปีการศึกษา 63 แล้วนะหมายถึงว่าแผนฉบับที่ใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา 62 ไป ของคุณหมีมีแค่เด็กอายุ 2-3 ปีนะคะคุณหมีไม่มีหลักสูตรที่มากกว่า 3 แล้วนะคะ เหตุผลเพราะว่ามีโรงเรียนอนุบาลนะคะ ดังนั้นของเพื่อนๆถ้ามีก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะคะ ห้ามลบทิ้งเหมือนของคุณหมีนะ ต่อมาฟอร์มเปล่าว่าอะไรอีกคะ พันธกิจเป้าประสงค์นะคะ อันเก่ามีไหมพันธกิจเป้าประสงค์ พันธกิจอ้าว อันนี้ของหนองแรดแล้วไม่ใช่หรือ อ๋อพันธกิจอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะ จากฟอร์มเปล่าเขาก็จะมี วิสัยทัศน์เนาะกล่าวถึงวิสัยทัศน์โดยย่อเป็น 1.1 เอาพันธกิจมาไว้ข้างล่างนะคะนี่เห็นไหมคะทุกท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม กล่าวถึง อย่างนี้นะ ติว เอาหัวข้อของฟอร์มแผนมา ก็บอกว่ากล่าวถึงวิสัยทัศน์โดยย่อนะคะ กล่าวโดยสรุปโดยย่อ นะคะ เราก็ไล่หัวข้อให้ตรงกับฟอร์มของกรมนะคะ แล้วตัววิสัยทัศน์เลยจริงๆก็เรียกเป็น 1.2 ไปนะคะ อันนี้เข้มสักหน่อยหนึ่ง ต่อไปเป็น มาตรฐานมาก่อน พันธกิจกลายเป็นโน่นต่อจากหลักสูตรนะคะ ต่อจากหลักสูตรไปอีกไปอีกไปอีก ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น 1.5 ไป ถูกต้องไหมคะ ดูฟอร์มแผนเปล่าก่อนนะ ถูกต้อง พันธกิจเป็น 1.5 แล้วก็ต่อด้วยเป้าประสงค์นะคะ เป้าประสงค์อันเก่าของเราเป็นอย่างไรบ้าง เรามาตรวจทานหัวข้อกันค่ะ ว่าตรงกับของกรมไหมนะคะ นี่คือเป้าประสงค์ของกรมนะคะ ก็เป้าประสงค์ตัวชี้วัดข้อมูลปัจจุบัน เป้าประสงค์ตัวชี้วัด ข้อมูลปัจจุบันตรงยังตรงกันอยู่นะคะ จากนั้นตรวจด้านข้างซิฟอร์มเหมือนกันไหม มีปี 61 ถึง 64 เราก็จะเปลี่ยนเป็น 65 เนาะ แล้วเขามี 5 ปีเนาะ เป็นค่าเป้าหมายนะคะ เราก็เป็นค่าเป้าหมายสรุปตรงค่ะ ตรงค่ะ ตอนนี้เราทำยังไงคะ เราก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแบบนี้ค่ะ เพิ่มแล้วก็ลากเข้ามาค่ะ โดนเส้นวิดีโอทับ ตารางไว้นะคะ ได้กลับก่อน ก็เพิ่มจาก ตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็เพิ่มปี 65 เข้าไป คุณมีจะใช้วิธีก๊อปเลยนะคะ ก๊อป65 มาเลย ก๊อปของปี 64 มาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 65 นะคะ ลบเส้นตารางนะคะ ไปช้าๆนะคะ อันนี้คือทำจริงนะ ปกติถ้าเราอบรมมีเวลานั่งอบรมจริงๆ เราก็จะไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ร้อยละของเด็กขอคงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขึ้นสูงกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ร้อยละของเด็กที่มีฟันผุก็น่าจะประมาณนี้ละตันเพดานแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็แหล่งเรียนรู้เท่าเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เท่าเดิมที่เราจะเปลี่ยนแปลงก็คือจำนวนโครงการที่ได้รับงบประมาณนะคะ ตอนนี้ปีนี้เราเหลือแค่ 6 โครงการ 6 โครงการของกรมสปสช.อีกเป็น 7 โครงการนะคะ ตั้งแต่ปีไหนคะ ตั้งแต่ปีนี้แล้วค่ะ 63 แล้วค่ะ 7 7 นะคะ เหลือแค่ 7 โครงการ เพราะพอตั้งโรงเรียนแล้วถ่ายโอนโครงการที่มีงบไปโรงเรียนหมดเลยค่ะ ศูนย์เด็กก็จะเหมือนกับศูนย์เด็กเล็กทั่วประเทศนะคะ มีแค่งบหลักนะคะ 7 โครงการ แต่นมไม่ผลักลงศูนย์ อ๋อ ถ้ารวมนมด้วย ใช่ๆ เราต้องรวมนมไว้ก่อน นมกับสปสช.ด้วยเป็น 8